สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปซื้ออาหารนะคะ ตอนนี้เราก่อนที่เราจะถึงห้าง เราก็จะมานับ 1 ถึงเลข 10 ภาษาไทย
Ska jag säga det?
เออ
Vad sa du?
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
พูดดังๆ ด้วยลูก เฮ้ย ห้าด้วยเหรอ หก
หก
แล้วก็
แปด
เฮ้ย เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
10
อ่ะ อีก en gång till อีกครั้งหนึ่งครั้ง
Jag vet inte vad den första är.
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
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 โอ้ เก่ง เก่ง สี่
สี่ ห้า
ห้าแล้วก็อะไร หก
หก แปด
เจ็ด เจ็ด
แปด
เจ็ดก่อน
เจ็ดก่อน Vad säger du?
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
10.
โอ้ เก่งมาก ขอบคุณครับด้วยครับ ไหว้ ไหว้ด้วย พนมมือสองมือ ไหว้สองมือ
Vad ska jag göra?
สวัสดีสองมือ Händer.
Vad ska jag säga?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Jag sa redan innan.
Ja.
สวัสดีครับ
เออ ครับ โอเค
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ เออ
สวัสดีครับ.